สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการโรคเข้าไปในใจเธอวันนี้อ้ยู่กับแขกรับเชิญไรบู
เย ไรพูดเราพูดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้ปะ
ได้
ผมขอเกริ่นก่อน ผมกำลังแบบว่าเรากำลังอัดไปแต่ยังไม่ถึงช่วงที่ให้พากย์กำลังแบบแนะนำตัวกำลังเม้าท์มอยอะไรกันอยู่นี่แหละเป็นกู <laughs> กูลืมปิดเพลงว่ะ <laughs> เพราะว่าคือก่อนหน้านี้ผมอัดใน OBS ไม่ได้ login Adobe ก็เลยบอกเป็นกูว่ากูขออัดใน
เอะ
OBS นะแล้วแบบว่ามันอาจจะติดวิดีโอหน้าโหลดนิดนึงเพราะว่าเราเปิดเป็นซีนหน้าโหลดไว้แล้วเราก็แบบเดี๋ยวกูปิดเสียงคอมเดี๋ยวปิดเสียงคอมนะจะได้แบบว่ามีแค่เสียงเราเอ้ยมีแค่เสียงกูไม่มีเสียงมึงอะไรอย่างงี้
เอเอ
เสร็จปุ๊บอ้าวกูลืมปิดเพลง <laughs> เพลงหน้าโหลด
เสียง คือแบบวิดีโอหน้าโหลดอะไม่เท่าไหร่เว้ยแต่การลืมปิดเสียงอะแล้วก็ถามหลายบูดว่าแล้วมันดังไหมหลายบูดบอก
ดังดังมาก กูไปเปิดฟังแล้วกูแทบไม่ได้ยินเสียงกูเลยกูได้ยินแต่แบบพวกขี้โม้กระจอกอยู่เงี้ยแล้วเราเมาส์กันไปแบบเกือบครึ่งชั่วโมงอะ
พี่อยากทุบสถิติรายการกูก็ไม่บอก
<laughs> แล้วแบบแล้วเสียงเป็นกูเป็นสิ้นหวังมากเพราะแบบ มันพูดอย่างเงี้ยแบบ อัดใหม่ก็ได้พี่
จริงๆกูไม่ซีเรียสกับการอ่านใหม่หรอกเพราะสาวๆสาวๆขออ่านใหม่ก็มีหลายคนอยู่
แต่มาบอกว่ากูซีเรียสเพราะว่าแบบไอ้เหี้ยหูฟังกูดับ
โอเค แนะนำตัวหลายบูดแล้วนะคะขอ ขั้นช่วงโฆษณานี่กูลิ้นพันเลยแม่งเอ้ยลิ้นแม่งเอ้ย
กูปิดไปแล้ว
ขั้นช่วงโฆษณาหลายบูดขายของดิของกูขอสคริปต์เดิมนะ
ของ เหี้ยกูพูดอะไรไปวะทีนี้แล้ว หลายพูดครับ หลายบาทครับจาก Laibaht Channel ครับตอนนี้ก็ถ้าคอนเทนต์ในช่องคอนเทนต์ประจำเลยนะก็จะมี
อย่า
ASMR ทุกๆวันพุธ4 ทุ่ม ทุกคนถามกันอยู่เสมอว่าพี่
อย่า
ASMR วันไหนพี่ ASMR วันไหนวันไหนวันไหนกี่โมงกี่โมงเราก็จะบอกตลอดว่าวันพุธ4 ทุ่ม นะก็
วันไหนนะคะ
สัตว์วันพุธ วันพุธครับวันพุธ4 ทุ่มนะใครแบบว่าเหงาหงอยไม่มีแฟนไม่มีเพื่อนคุยหรือแบบว่างอนกับพ่อกับแม่อยู่แล้วแบบอยากหลับเร็วๆก็มาหา Laibaht ได้นะคะทุกๆวันพุธ4 ทุ่มนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าพุธไหน อยู่ไม่ถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็แสดงว่ามีงานต้องไปทำต่อโดนทวงงานแล้วหรือถ้า
งานจี้ตูด
ใช่งานจี้ตู่หรือถ้าแบบว่าสัปดาห์ไหนไม่มี ASMR ก็แสดงว่าไปเที่ยวหรือว่าติดธุระหรือถ้าสัปดาห์ไหนเป็น ASMR วันอื่นที่ไม่ใช่วันพุธอะไรอย่างเงี้ยแบบเลื่อนไปเป็นวันอังคารแทนหรือเลื่อนไปเป็นวันพฤหัสแทนอะไรอย่างเงี้ยหรือย้อนไปเมื่อกี้แบบนึงที่บอกว่าสัปดาห์ไหนไม่มี ASMR เนี่ยก็แสดงว่าติดธุระจริงๆจนแบบว่ามันไม่สามารถเลื่อนมาเป็นวันอังคารหรือวันพฤหัสได้ก็ ก็จะพยายามลงเป็นคลิป premiere แทนอย่างน้อยไม่มี live กูก็มีคลิป2ชั่วโมงให้ดูเหมือนกันวะอะไรอย่างงี้ประมาณนี้จ้ะ
เกี่ยวกับงานภาคเป็นไงบ้างคะ
งานพากย์ก็สำหรับใครที่ตามอยู่ตอนนี้ก็มีงานที่พูดได้แล้ว <laughs> พูดได้แล้วสามงานอะเอาวันแรกก่อนก็
<laughs>
D.Gray-man นะพากย์เป็นมิมิเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสาว maid ปะ
เขาชื่อมิมีเหรอ
เป็น น่าจะชื่อมิมินะหรือว่า
ภาคใหม่ชื่อมิมีใช่ไหมเพราะว่าภาคเก่าอ่ะน้องเรียกตัวเองว่ามิมี่เว้ย
หรอใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ Dark Gathering Dark Gathering เป็นผี รอบนี้พากย์เป็นผีน่าจะอยู่ในซีซั่น2ถ้าจำไม่ผิดแต่จำไม่ได้ว่าตอนไหนนะตอนที่6หรือตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะตอนที่6มั้งนะฉายยังวะ
ลูกชิ้นเนื้อใช่ไหม
ฉายแล้วแหละ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ฉาย
ฉายแล้วฉายแล้วมั้ง
แล้วใช่ลูกชิ้นเนื้อเป็นผีที่ <laughs> ที่กินลูกชิ้นเนื้อแต่ถ้าอยากรู้ว่ามันน่ากลัวไงต้องไปดูเพราะว่าในตอนที่พากย์เนี่ยรู้สึกว่าอารมณ์ ของน้องผีตัวเนี้ยเขาจะอารมณ์เหมือนแบบเหมือนบอสนิดนึงเหมือนแบบ ตัวเก่งละตัวเก่งนิดนึงแต่ตัวเกาะเขาเรียกว่าต่อกรยากอีกเรื่องนึงไปไว้หนึ่งเรื่องนึงก็Hazbin
เอ๋
Hotel ครับพากย์เป็นนิฟตี้
นิฟตี้เสียงหัวเราะน่าคุ้นๆนะทุกคน
สาวใช้แม่บ้าน แบบหลายคนบอกว่าจำเสียงไม่ได้พอหัวเราะปุ๊บนึกออกเลย และหมาธิดา อะไรอย่างงี้
เสียงหัวเราะเป็น signature
ใช่ก็เลยแบบเป็นตัวนึงที่พากย์ยากมากๆที่สุดในบรรดาที่เคยพากย์มาในชีวิต VTuber เลยแต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนแบบว่าเราต้องเล่นใหญ่อะเล่นใหญ่มากๆแล้วมันเหมือนแบบมันไม่ใช่คนด้วยอะมันอารมณ์แบบปีศาจหรืออะไรอย่างเงี้ยป่ะ แล้วเขา character เขาจะมีความแบบคลั่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เคยทำโทนนี้มาก่อนไอ้ Dark Gathering ที่เป็นผีอะว่ายากอะนะอันนี้ยากกว่าอีกแต่ว่า Laibaht ไม่ได้ร้องนะเพราะว่าเรื่องนี้เขาจะแบ่ง ของภาคไทยอะของภาษาไทยอ่ะเขาจะแบ่งเป็น2ทีมก็คือทีมพากย์ก็คือฝั่ง Laibaht ก็พากย์ตัวละครไปแล้วก็จะมีอีกทีมนึงเป็นพี่ๆนักร้องเขาก็มาร้องของฝั่งร้องไปแต่อันนี้ไม่รู้นะว่าในภาษาอื่นแบบเพราะว่าเรื่องนี้มันมีหลายภาษาเหมือนกัน original เขาเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม Laibaht ไม่ทราบว่าคนร้องกับคนพากย์เป็นคนเดียวกันไหมหรือภาษาอื่นๆแบบภาษา ญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเขาใช้คนเดียวกันหรือเปล่าวะแต่ว่าถ้าเป็นของภาษาไทยเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ทีมคือทีมพากย์กับทีมร้องครับผม
จ้า แล้วก็ช่องทางการติดตามนะคะเผื่อเรื่องอื่นๆในอนาคตหลายบาทแบบว่าภาคแล้วก็ติดตามได้ทาง X เนาะหรือ Twitter
ใช่ใช่ใช่แล้ว Laibaht จะติดเรียกไปทวิตเตอร์
ใช่เดี๋ยวหลายจะแชร์ใช่ไหม
เอ๊ะก็เหมือนหนังโป๊อ่ะ
เออ
เหมือนป่ะ
<laughs> ตอนแรกอะจะสารภาพเลยนะตอนแรกที่เขาเปลี่ยนโลโก้อะนึกว่าตัวเองพินมาร์ทแบบเว็บหนังโป๊
แบบ ไม่เหมือนหนังโป๊เป๊ะเลยอย่าหาว่า Laibaht ลามกเลยไม่เหมือนจริงเหมือนแบบ
จริง
จะพูดชื่
เหมือนจริง
อเว็บโป๊ออกมาก็เกรงใจ pengu อ่ะแต่แบบไม่เหมือนจริง แบบเพื่อน
ไม่กูว่ากูน่าจะดูเว็บเดียวกับพี่อะแหละ
อย่าให้กูพูดอย่า นั่นแหละ
เข้าใจอ่ะก็ติดตามหลายบาทได้นะคะในช่องทางต่างๆของไลฟ์บูดเดี๋ยว
ใช่
pengu แท็กไว้ให้ด้วยข้างล่างโอเค
ได้เลยเล่นหมดทุกแอปยกเว้น
วัน
IG
เนี่ยเดี๋ยวเห็นบอกว่าเดี๋ยว
ใช่
TikTok จะกลับมาเล่นแล้วใช่ไหมจะเริ่ม่พยายาม
ใช จะขยันถ้าจำที่พูดมาในเทคแรก <laughs> จะพยายามช่วงนี้จะพยายามกลับมาขยันลงคลิปสั้นแล้วเพราะว่าว่างไม่มีอะไรทำนอนเยอะเกิน
วันนี้เราจะมาพากย์เรื่อง Pop Team Epic กันนะคะทุกคนเห็นภาพหลังจริงๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
แล้วมึงเลือกเรื่องไหนไม่เลือกมึงเอา
โอเค
Pop Team Epic มาไอ้บ้า
กูเห็นหน้าตัวฟ้าแล้วกูนึกถึงพี่เลยนะเว้ยแบบพี่คนแรกหลายบูดเท่านั้นหลายบาทแบบ
โอ้
number one
มึงแล้วเรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่าทุกตอนอ่ะมันเปลี่ยนนักพากย์ทุกตอนอ่ะ แล้วบางตอนอ่ะคุณคิดดูคือตัวละครเป็นผู้หญิงใช่ป่ะแต่บางตอนอ่ะเขาเอาเซยูผู้ชายอ่ะมาพากย์อ่ะตอนที่มึงหยิบมาเนี่ย <laughs> ตอนไหนวะ
สายเท่ไงพี่เอ้ย
<laughs> กลัวนะเนี่ย
ผมเชื่อว่าพี่ผมทำได้ก็ครั้งนี้นะคะหลายบาทของเราจะเป็นตัวผมฟ้าใช่หน้าเหมือนหน้าแบบนึกถึงเลยดูมีอะไรนะจะงอนสองข้าง <laughs> เป็นโบ
มันตัวมันชื่ออะไรอะไรปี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 อะไรสักอย่างหรือป่ะจำไม่ได้วะ
ไม่รู้อีเปีย
อีปี <laughs> ปูหนีบ ว่าเราสองคนที่แม่งอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ยยังขำอยู่ตลอดเวลา
ตลกคาเฟ่ไม่ต้องเป็นหรอก
เออคาเฟ่
VTuber
เฮ้ยผมขอเมาอีกทีนึงได้ป่ะ
A few moments later.
สมัยก่อนเราโอ้โหสมัยก่อนใช้คำแก่มากแต่ว่ามันมีตอนนึงเราเคย collab ด้วยกันเมื่อก่อนนานมากๆ
เอ้ยก็เยอะอยู่นะตอนไหนวะ
แล้ว มันไอ้เหี้ยไหนวะอันที่เล่นเราเคยเล่นอูโน่ด้วยกันป่ะจำไม่ได้อ่ะมันจะมี
เราเคยเล่นลิวโน่ด้วยกันเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่ะกูจำไม่ได้อ่ะลืม
อ่ะกูจำไม่ได้วะ
นั่นแหละมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนั่นแหละแล้วผก.ผมก็เข้ามาด้วยแล้วด้วยความที่เราก็แบบ
เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกัน
สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็คุยอะไรของเราไปเรื่อยอ่ะแม่งคุยไม่ถึง5 ทีแล้วก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ยแล้วคุยไปเสร็จกูขำต่อคุยมึงขำต่อแล้วก็ขำขำก็อยู่งั้นผก.ผมงงเว้ยเกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ทำไมเราสองคนถึงขำกันไม่หยุดเลยผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น <laughs> อะไรแบบนี้
กระจกมันคือแบบ skill ติดตัวของพวกเราไงเวลาคุยกันทีไรก็จะแบบ
แล้วก็จบที่ขำ
จริงอย่างเงี้ยแหละอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละ
ใช่นั่นแหละครับมา
มา
แล้ว
พี่พอไหม
คุณแจจอให้ผมยัง
ผมแชร์แล้วคุณเข้ามาหรือยังกูแชร์เลยกูแชร์ยังวะกูแชร์แล้ว
ไหนวะทำไมกูไม่เห็นว่ามึงแชร์วะ
นี่
ไม่เห็นมีเลยอ๋อนี่ไงขอโทษโง่เองขอโทษผมผิดไปแล้วครับผมผิดไปแล้ว
ผม ครับ
นะ
คุณผิดตั้งแต่คุณอัดเสียงแล้วมีเสียงเพลงไหมผมแล้วครับ
ไอ้สัตว์ <laughs> กูไม่ตัวจบไอ้เหี้ย <laughs> มา
โอเค มา3 2 1 วันเทคนะพี่
ลุย หาวันเทคโอเค
ป๊อปโกะจ้า
ปีมิเจ้าค่ะ
มาอยู่ด้วยกันพวกเราคือทีมป๊อปคอร์นมหากาพย์จ้า
ทีม ป๊อปคอร์นมหาการ
พี่บีจีจังฉันคิดว่าจะหางานพิเศษทำในระหว่างเรียนด้วยแหละนะพวกเราก็อายุ14 ปีแล้ว
ในที่สุดเราก็ได้โฆษณาในนิตยสารหางานด้วย
อยากหางานเหรอมึงก็ไปเมือง
ผิดโฆษณาแล้วเด้อมันคืออังกาอันจัน เป็นงานง่ายๆที่เราเพิ่งจะไปวิ่งเต้นกับนักแสดงเองนะ
เรื่องนั้นไม่ต้องพูดก็ได้
แล้วอยากจะทำงานอะไรอ่ะ
เสมียนร้านสะดวกซื้อแถวอนิเมตมั้งนะ
เรียกสั้นๆว่าเสมียน
เฮ้ยอยู่คนเดียวไม่มีลูกค้าไม่ควรจะมาเลยจริงๆ
นี่คือโจรมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
จนบนเจ้าค่ะ
เอาเงินใส่กระเป๋าซะ หากชัดๆแล้วก็ได้ไปคุยกับรากมะม่วงด้วยปืนนี้แน่ๆเลย รีบทำเร็วเข้า
ฉันเป็นคนแก่ที่ผ่านมาเท่านั้น จงบูชาซะ
เอาเงินมากัน
จงบูชาซะ
เอาเงินมากัน
บูชา
เอาเงินมาสิเว้ย
บู
เดี๋ยวลูกเป็นใครเนี่ย
อะไรของแกล่ะ
ฉันมาที่นี่ก่อนเพราะงั้นอย่ามาเกะกะจะได้หรือเปล่าวะ
คิดว่าตัวจะโสนเหรอแกน่ะใส่หัวไปซะไอเด็กหัวขาดแกก็มันปลาหิวใช่ไหมล่ะ
เก๋าเหรอแกน่ะก็เอาสิวะมาดิ
โอ้แกห้าวสินะ
ก็มาดิครับแน่จริงมันก็มาดิ
จะใส่แกเลย
ใส่กูไหมล่ะ
พอสักที พวกคุณทั้งคู่แหละใส่หัวไปจากร้านกูซะ พวกเราล้อมแกไว้หมดแล้ว ลดอาวุธแล้วยอมจำนนซะเถอะ จะทำยังไงดีกับเธอละเนี่ย
ฉันจะเข้าไปเจรจาเอง
คุณคือ
ผู้พันเบบิมิจากกระทรวงกลาโหมฉันเป็นคนสร้างเธอขึ้นมาเอง
จ่างคือคุณคือ
เธอเป็นทหารพิเศษที่ถูกส่งตัวเข้าสงครามเวียดนามโดยหน่วยกองกำลังพิเศษและฉันก็เป็นผู้บัญชาการของเธอ มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าไปหาเธอได้ในตอนนี้อย่าทำอะไรจนกว่าจะให้สัญญานะเข้าใจไหม
ยิ่งใหญ่เข้าใจครับ
ฉันมาแล้วปปโกะปปโกะพูดแล้วว่าจะมาคนเดียวไม่มีอาวุธด้วย ปปโกะมันจบแล้วล่ะไม่มีที่ให้หนีแล้วล่ะนะ พลซุ่มยิงรอเธออยู่รอบๆนี้แค่มองดูก็รู้แล้วนี่ที่นี่ไม่ใช่เวียดนามอเมริกาต่างหากสงครามมันจบไปแล้วนะ
ไม่มีอะไรจบทั้งนั้นไม่มีอะไรจบทั้งนั้นแหละ สงครามยังมีต่อไปเรื่อยในหัวของฉัน ฉันสู้แบบดุเดือดตามที่คุณสั่งแต่ฉันไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้เลย จากนั้นเมื่อฉันกลับมาถึงบ้านเกิดทุกคนมอบสิ่งที่ฉันทำให้กับฉันแล้วมันอะไรล่ะพวกมันไม่รู้เลยว่าผ่านอะไรมาบ้าง
เข้าใจว่ามันเป็นยุคที่ไม่ดี
มันไม่ดีเหรอมันไม่ได้ดีขึ้นเลยสักนิด อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อนในสนามรบ
คิดจะทรยศสหายเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยการตายที่นี่เหรอ
ฉันเรียนรู้อะไรมามากมายในสงครามเวียดนาม แต่ที่นี่ฉันไม่สามารถรับงานเป็นยามเฝ้ารถได้หรอกนะ ฉันไม่น่ากลับมาเลยจริงๆ ฉันภาวนาหวังว่าจะตายในสงครามเวียดนามพร้อมกับคนอื่นๆในหน่วยของฉันทั้งหมดเสียชีวิตพวกเขาเป็นเด็กดี พวกเขาเป็นเด็กดีทุกคนเลย ตอนนี้ฉันไม่เหลือใครอีกแล้ว ฉันฝันแบบนั้นทุกๆคนในฝันของฉันกำลังหาของขาของพวกเขาที่กระจัดกระจายโดยกบฏ กระซิก
ไม่ร้องนะ ปัวปุโกะ ไม่ร้อง
ฉันคิดว่าฉันควรจะเป็นพนักงานเสิร์ฟมากกว่าพนักงานร้านสะดวกซื้ออีกนะ
โอ้ยช่างมันเถอะน่าขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ จบแล้วเว้ยจบแล้วเว้ย
จบแล้วเว้ย
ไม่เงย
วิ่งไปเงย
ไม่เงยคุณลุ้นแบบลุ้นแทบตายไม่เงย
คุณนึกว่าจะมีสงครามแบบยิงปืน
อเวนเจอร์เผด็จศึกกูต้องไปใส่ซาวอเวนเจอร์ไหมเนี่ย
นั่นดิแบบแอบยากนิดนึงเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเราไม่เคยดูมาก่อนด้วยไอ้นี่มันไม่ให้ดูเลยนะเว้ยแบบว่าเรา
จริงเมื่อไม่มีใครได้ดูไงคุณก็ไม่ได้ดู คุณไม่ได้รับสิทธิ์นั้น
ก็อุตส่าห์ <laughs> แย้มๆว่าแบบเฮ้ยขอดูก่อนทีนึงได้เปล่าจะได้แบบซ้ำๆอะไรเงี้ยไม่กูไม่ดู ไม่ดูก็ได้ไม่มีใครได้ดูมึงก็ไม่ได้ดูโอเค อย่างน้อยมึงบอกกูหน่อยก็ได้ว่ากูเป็นใครคนไหน ไหนมึงบอกชื่อเรื่องแล้วมึงบอกกูหน่อยก็ได้หัวน้ำเงินหัวน้ำเงินโอเคหัวน้ำเงินหัวน้ำเงินหัวน้ำเงิน
ดูง่ายหัวเนื้อเงินมันมีตัวเดียวไงมันมีเขียดตะปาดอีกตัวหนึ่งอะ
คิดว่า อะไรวะน่ะ
<laughs> ก็มันตัวเขียวๆอะกูไม่รู้มันคือตัวอะไรด้วยซ้ำ
กูอย่างชอบเลย
โอเคขอบคุณ Laibaht มากนะคะสำหรับการมาอัดรบไปในใจเธอวันนี้
ขอบคุณเช่นกันครับผม
เนี่ยก็ขออนุญาตโฆษณาใหม่โฆษณาแบบว่ากูลืมบท
มึงลืมได้ไงเนี่ย
โฆษณานะคะเป็นกิจกรรมของ pengu นะคะกิจกรรมสนุกกับการพากย์มองนะถ้าไม่ใช่ชื่อนี้เดี๋ยวกูแปะไว้บนหัวแล้วกัน
มึงขึ้นเทคไว้เลยว่าชื่อกิจกรรมมึงชื่ออะไร
ฝากกิจกรรมด้วยนะคะเป็นกิจกรรมที่จะให้คนดูนะคะส่งคลิปพากย์ลงในของตัวเองนั่นแหละแล้วก็พร้อมติดแฮชแท็กโรเข้าไปในใจเธอนะคะแล้วก็แท็ก pengu ด้วยนะก็จะเป็นกิจกรรมลุ้นผู้โชคดีมาร่วมรายการโรเข้าไปในใจเธอมาพากย์ร่วมกับ
โอ้
pengu นะคะฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะใช่ใช่ใช่เพราะไม่งั้นก็จะมี
ยดีเลย
Laibaht ประมาณ20คลิป
เหงา
นึกใครไม่ออกอะ
เหงาแบบว่าเราไม่เหมือนคนเหงาอะ pengu แม่งก็เหงาแบบพี่มึงว่างป่ะว่างกูก็เหงาว่าง มึงว่างแบบ
พี่แม่งเป็นเหยื่อที่ทักมาพอดีไงเธอมาได้ทันเวลาพอดี
นี่ กูไม่ว่างแล้วหลังจากอันนี้ลงกูไม่ว่างแล้วกูไม่ว่างให้มึงแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูชวนไปสัก20รอบ
กูจะไม่ว่างให้มึงต่อไปแล้วเป็นกูแล้วมันก็ทักมาพี่ว่าว่าง
ลองคอมเมนต์ได้นะคะว่าในอนาคตอยากให้หลายๆไปพากย์ตัวไหนบ้าง
คอมเมนต์กันได้แต่ห้ามด่าด้วยด่าแบนนะ
ช่องกูพี่
เอาเหรอด่ากูสั่งให้เป็นกูแบนนะเว้ย
อ๋อฝากแบนเป็นการฝากแบน โอเคได้
เป็นกูทักมาแบบพี่ไอ้นี่มันด่าพี่แบนมันเลย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จริงกันเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย